さっきはヨウおじさんを説得してくれてありがとな。
เมื่อกี้ขอบคุณมากนะที่ช่วยเราเกลี้ยกล่อมลุงยิบอะ โชคดีนะเนี่ยที่คนเข้าใจคำบอกใบ้ของพวกเราอะ
オイラたちが送ったサインに気づいてくれて助かったぜ。
二人とは
ฉันรู้จักพวกเธอมานาน
それなりに長く付き合っているからな。
ก็เลยพอจะมีประสบการณ์บ้าง
その、それに大したことではない。
อ้าวเผลอสกิ และเล็กน้อยเท่านั้นอ่ะอย่าได้ใส่ใจเลย
気にしないでくれ。
ひひ、
ฮิฮิ
お前の性格は相変わらずだな。
อารมณ์ของคุณนี่ไม่เคยจะเปลี่ยนเลยจริงๆนะเนี่ย
でも勝利、
ว่าแต่จงหลี
見送るとは言ったけど、なんでこんな遠くまで来たんだ？
แค่บอกลากันเฉยๆเนี่ย ทำไมถึงเดินมาไกลขนาดเนี้ย
あいつらに聞こえない距離まで来れば十分なんだろ？
แค่พวกเขาไม่ได้ยินพวกเราก็สิ้นเรื่องแล้วไม่ใช่หรอ
もう一人の友人が来ているからだ。
ยังมีเรื่อง เออยังมีเพื่อนอีกคนที่กำลังมาทางนี้นะ
旅人、パイモン。
อีเธอร์ ไพมอน
そう、なんでお前が？
เซียว ทำไมเธอก็มาด้วยล่ะเนี่ย
我はずっといた。
เธอก็อยู่ที่นี่ตลอดนะ จริงเขาอยู่ที่หวังชูอินเนี่ย <laughs> เขานั่งอยู่บนหลังคาอยู่ตรงข้างบนนั้นทำไมจะไม่เห็น เราก็อยู่ใกล้ๆนี่เอง
幽霊の
ว้าว วิญญาณ
もしや、あの神出鬼没な同志が
คงไม่ใช่ว่าหัวหน้าโถงที่เข้าใจยากคนนั้นจะมาที่หวังชูอินอีกนะ
また防除旅館に来ているのか。
ค่อนข้างลำบากใจกับการเจอคนแบบ <laughs> คึกคัก
こたびはまたいかなる用か。
และแถมโซนอีกต่างหากคุณเรา
まあいい。
ไม่รู้ว่าคราวนี้เธอมีธุระอะไรกันแน่
同志の帝君。いや、
ช่างเถอะ เห็นแก่ความสัมพันธ์ของหัวหน้าโถงแล้วก็เด็กลาพิส
勝利様との間柄を考え、一言挨拶でもしないか。
เออไม่สิ ต้องเป็นท่านจงหลี่สิ งั้นเราก็ไปทักทายสักหน่อยแล้วกัน เออ
勝利様。
เอานั่นท่านเองเหรอ
てっきり風同士かと。
ผมนึกว่าหัวหน้าโถงฮูซะอีกอ่ะ
ああ、
อ๋อ
いいところに来てくれた。
มาพอดีเลย อยากลองของเล่นใหม่นี่หน่อยไหมล่ะ
お前もこの新しい代物を試してみないか。動力装置を取り付けたことで
หลังจากที่ติดตั้งอุปกรณ์ขับเคลื่อน
タコを上げる際により安定するのだが。
ขับเคลื่อน การลอยขึ้นก็จะมั่นคงมากขึ้น แต่น่าเสียดายที่
相当熱心に研究をされているようだ。
นี่เขา ตั้งใจศึกษาเรื่องนี้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
安定しすぎることで
น่าเสียดาย
タコが上空でゆらゆらと揺れる様を見られなくなったのは少々残念だ。
ที่มันมั่นคงเกินไป จะไม่สามารถมองเห็นมันแกว่งไปมาในอากาศได้ ช่างน่าเสียดายจริงๆ
実は今回、
อันที่จริงแล้ว
海灯祭に必要なものを購入するよう
ครั้งนี้หัวหน้าโถงให้ข้าออกมาซื้อของใช้จำเป็นสำหรับเทศกาล
同志に言いつけられている。
Lantern Rite นะ
はい。
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
毎年のことですね。
ทุกปีก็เป็นเช่นนี้
おそらく来年も変わらないでしょう。
ปีหน้าก็คงเป็นเช่นนี้เช่นเดียวกัน อืม <laughs> ทำไมบรรยากาศแปลก
違いましたでしょうか。
ๆไม่ใช่หรอครับก็ซื้อเอ่อพวก
あ、そのごま油を頼まれたこともありましたし。
น้ำมันงา อะไรเชือกนั้น
いや、
ไม่หรอก ข้าแค่สงสัยว่าทำไมหัวหน้าโถงถึงหมกมุ่นกับการกินผักผสมกับน้ำมันงาในช่วงเทศกาล Lantern Rite ตลอด
なぜ同志は海灯祭の期間中に野菜のごま油和えにこだわるのだろうかと考えていた。シャンリンの助言なのだろうか。
หรือจะเป็นเพราะ เซียงหลิงแนะนำเจ้าคิดว่าไงเซียว
ショウ。
おま
風投資とは
เผลอ skip อีกแล้ว
あまり深く関わったことがなく。
เขาเจอกับหัวหน้าโถงคูฮูแค่ไม่กี่ครั้งเกรงว่า คงจะตอบได้ยาก
そうか。
นั่นสินะ
往生堂の者と関わる機会を増やしてみるのはどうだ。
หมายความว่า เจ้าต้องมาเจอคนในโถงแห่งการเกิดใหม่หวังเชงให้มากขึ้นแล้วล่ะ
暇があれば気軽に寄ってみるといい。
เวลาว่างๆก็มานั่งเล่นที่โถงได้นะ เฮ้ยคิดถึง
こっちは装置を取り付けていない伝統様式のタコだ。このに種類のタコの違いを見定め、
คุณป้าคิดถึงนะ นี่เป็นว่าวดั้งเดิมแบบไม่มีอุปกรณ์กลไก หัวหน้าโถงให้ฉันศึกษาความต่างระหว่างว่าวสองแบบนี้
より娯楽性に優れた方を選ぶようにと当主に頼まれている。
และเลือกแบบที่น่าสนใจกว่าหนึ่งอัน
ちょうど手が欲しいところでな。
คนเราอ่ะมีแค่สองมือเท่านั้น
もう一つのタコをあげてもらえないか。
งั้นว่าวอีกตัวก็คงต้องรบกวนเจ้าปล่อยให้แล้วล่ะ
はい。
เอ่อ ครับ
比較してみましたが、
ข้าเปรียบเทียบมาแล้วล่ะ
速度を求めるのなら
ถ้าอยากได้ความเร็วก็ต้องติดตั้งอุปกรณ์ประหลาดนี้ไว้ดีกว่า
装置を取り付けた方のがいいでしょう。
なるほど。
เข้าใจแล้ว
代わりに同志に伝えるとしよう。
เดี๋ยวข้าจะบอกหัวหน้าโถงให้
この二つのタコは
งั้นว่าวทั้งสองเนี้ยข้าจะเก็บไว้ที่เจ้าแล้วกันนะ
お前のところに預けておこう。
ในวันธรรมดาเจ้าจะได้ชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันคงจะสนุกไม่น้อย
普段友人と共にタコをあげるのもまた一興かもしれない。
あ、
เออ เออ
はい。
ครับ
あ、しかし、
แต่ แต่ว่า
タコ揚げを好む者など
ใครจะเล่นว่าวกับผมล่ะครับ
周りにおらぬゆえ。
なら
เรื่องนี้
お前の最中を生かし
คงต้องพึ่งความฉลาดของเจ้าเองแล้วล่ะ
探してみるのもいいだろう。
<laughs> บอกเหมือนบอกทางอ้อมว่าไปหาเพื่อนซะบ้างนะ <laughs>
なんだ、
แหม
ただショーにタコ揚げを手伝わせてただけか。
ที่แท้คุณก็สั่งให้เซียว ไปปล่อยว่าวนี่เอง แถมยังให้ทดลองว่าวให้ฮูเต๋าอีก
聞いちゃいけないことなのかと思ったよ。
ก่อนหน้านี้ฉันอุตส่าห์ไม่กล้าถามอะว่างานอะไร
頼まれた。
手伝わせていた
จะบอกว่าสิ่งสั่งได้ยังไงกันล่ะ
というより、流行りの代物がどれほどの飛行性能を持つか比べるため誘った
ฉันแค่ชวนเซียวมาเล่นสิ่งใหม่ๆด้วยกันเท่านั้นเอง
と言うべきだろう。
<laughs> เอ้ยจะบอกว่าไงดีอะดูเหมือนเราจะมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นอีกคนแล้ว
大会のライバルがまた一人増えたってことか。
<laughs> การแข่งขันสำคัญไม่สำคัญหรอกนะ ไม่เป็นไรฉันชนะได้แน่ การแข่งขันไม่สำคัญหรอกนะ
ショーはタコ揚げが好きか？
แล้วเซียวอ่ะ เธอชอบเล่นว่าวหรือเปล่า
好き嫌いなどということまで考えたことはない。
มันเฉยๆนะ ไม่ได้ชอบ แล้วก็ไม่ได้เกลียด
ただ、空へゆっくり登る姿を見ていると、
แต่พอเห็นมันบ่อยๆลอย เอ้ย เห็นมันค่อยๆลอยขึ้นฟ้า
不思議と心が落ち着いてくる。
ก็รู้สึกผ่อนคลายดีเหมือนกัน
いくらか
บางที
小刀に似ているのかもしれない。
อาจจะ คล้ายกับโคมเซียวละมั้ง
どちらも心に安らぎを与えてくれる。
ถ้ารู้สึกผ่อนคลายนะก็ดีแล้วล่ะ
結構なことだ。
อ้าว มันพูดติดกันหมดไปหมดเลยขอโทษ <laughs> งั้นเซียวเคยคิดจะสร้างว่าวของตัวเองบ้างไหมอ่ะ
じゃあ、ショーはタコを作ってみたいと思ったことないか？オイラたち、
เจ้าวังวนอ่ะสอนวิธีให้พวกเราด้วยนะ
教えてもらったんだ。
ถ้าเธออยากเรียนเนี่ยเดี๋ยวเราสอนให้ก็ได้
もしショーが習いたいなら教えてやるぞ。
せっかくだが、
ไม่จำเป็นหรอก
今回は遠慮させてもらおう。
<laughs>
我々の中で
ในบรรดาของพวกเราอ่ะ
模様や装飾の創作に興じる者は
มีแค่เมโนเจสเท่านั้นแหละที่สนใจงานประดิษฐ์แบบเนี้ย
見ぬだけだった。
怪盗祭の後、もし暇があれば、
ไว้จบเทศกาล Lantern Rite เมื่อไหร่
同社の寺の近くで我を探すといい。
ว่างๆก็มาหาฉันโอ้ย มาหาข้าแถววัดของเพอร์เวสนะ ได้เลย
あ。
อืม ก็แถวๆที่อ่า มีอดีต อดีตเซียนท่านหนึ่งเขารับไหลอยู่
そろそろ日が暮れる。
นี่ก็เย็นมากแล้ว
俺も帰って同志に比較の結果を報告しなければならない。
ฉันคงต้องกลับไปรายงานผลให้หัวหน้าโถงแล้วล่ะ
フータオは元気にしてるか？
ช่วงนี้ฮูเต่าสบายดีหรือเปล่าอ่ะ
よろしく伝えといてくれ。
ยังไงก็ฝากทักทายเขาให้ด้วยนะ
ああ。
อ่า
それと先日同志から聞いたのだが、
คราวก่อนเห็นหัวหน้าโถงบอกว่า อีกไม่กี่วันเนี้ยจะออกไปที่หมู่บ้านเคียวยินสักหน่อย
数日後に行営荘を訪れる予定らしい。二人に時間があるのなら、
ถ้าพวกเธอสองคนว่างก็แวะไปที่นั่นได้นะ
頃合いを見て行ってみるといいだろう。
ถ้ามีโอกาสได้พบกันในหมู่บ้านเราก็สามารถทบทวนเรื่องราวเก่าๆร่วมกันได้
もし荘内で会えたら、共に歓談のひとときを過ごすのも悪くないはずだ。
อืม
覚えとくぜ。
อ้าวได้เลย พวกเราจะจำเอาไว้ละพวกเราจำเอาไว้แล้วล่ะ
じゃあまたな、ジョーリー。
งั้น กลับดีๆนะ จงลี ไว้เจอกันใหม่
ああ、また会おう。
อ่า แล้วเจอกัน วี กลับไปที่ฝั่งคุณพ่อและคุณลูก อืม <laughs> ต่างคนต่างไม่กล้าพูด
親父。
พ่อกาหมิงอะ <laughs> เออ พ่อพูดก่อนเลยฮะ
親父から先に言ってくれ。
อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่ฉันอ่า ฉันไม่มีอะไรจะพูด
なら
งั้น
俺から。
ผมพูดก็ได้
俺
ผมอะ ยังอยากอยู่ที่ท่าเรือลี่เย่
やっぱりリーウェ港に残りたい。
อ๋อ
賛成はできんが。
ฉันอะไม่เห็นด้วย แต่ ลุกทันที นี่เจ้าลูกคนนี้นี่ ฟังฉันพูดให้จบก่อนสิ <laughs> พอกัน <laughs> ฟีลแบบบทจะใจร้อนก็พรุดลุดลุกพรุดเลย <laughs> ลงไปนั่งลงไปนั่งใจเย็นๆก่อนกาหมิง ดื่มชาอีกหน่อยแม่เปลี่ยนเป็นชาเย็นดีไหมลูก
さあさあ、神格ちゃん、
โอ้มามาเชิญเออนั่งตรงนี้
長旅
คงจะเดินทางเหนื่อยแย่เลยใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าจะริมชาให้เนอะ หรือว่าอยากจะดื่มเครื่องดื่มอย่างอื่นล่ะจ๊ะ
我は大丈夫だ。
ข้าไม่เหนื่อยเลย
お気遣いな。
ไม่ต้องลำบากหรอก
師匠、
อาจารย์
彼らはもう遠くまで行った。
พวกเขาไปกันไกลแล้ว
うむ、
อืมดีเลย
ちょうどいい頃合いだ。
ได้เวลาพอดี
我々の出番だぞ。
ถึงเวลาที่พวกเราต้องออกโรงแล้วล่ะ
事前に伝えた計画は覚えて。
ยังจำกลยุทธ์ที่ข้าเคยสอนเจ้าได้ไหม
無論、
จำได้
師匠と我の役目は
อาจารย์ เป้าหมายของเราคือการแสดงให้พวกเขาเห็นถึงความสุขของครอบครัว
家族の幸せな場面を演じてみせること。
おばちゃんと同じ飲み物でいい。
ป้าดื่มอะไรฉันก็ดื่มอันนั้นแหละ
わかったわ。
อ๋อก็ได้จ้ะ
カウンおばちゃんと
ทำไมป้าเซียนยุนกับเฉินเฮ่อก็อยู่ด้วยอ่ะ
神格まで。
สรุปแล้วมีคนมีส่วนร่วมกี่กี่คนกันแน่เนี่ยฉัน
どんだけの人に手伝ってもらってんだ。ここはとりあえず。
ฉันนั่งลงก่อนดีกว่า <laughs> เริ่มกังวลแล้วเริ่มแบบเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่สักไม่ใช่แค่สองคนนั้นเหรอสรุปมีใครร่วมกระบวนการนี้ด้วยเนี่ย
ちょうど
โอ้พอดีป้าเพิ่งซื้อชาซุงโลมา
小田線が前だけに
ซื้อบนรสชาติก็อร่อยดีเนอะ
味も買いだめた分を消費するため
เพียงแต่ช่วงนี้ต้องดื่มชารสนี้ตุนไว้ทุกวัน
最近毎日飲んでおる。
แม้แต่ข้าเองยังดื่มจนเบื่อ <laughs> เล่นซื้อซะ <laughs> ซื้อสิบกล่อง ลดครึ่งราคา
いかん。
อ่าช่างเถอะ
語り合いに集中せねば。
คิดไม่ถึงเรื่องนี้เอ้ยไม่คิดเรื่องพวกนี้แล้วตอนนี้การคุยกันสำคัญกว่า
お祭りの間は仕事が忙しいんでしょ。
ช่วงเทศกาล งานยุ่งมากเลยใช่ไหมจ๊ะ
ことがあったら
มีอะไรอยากให้ป้าช่วยไหมเอ่ย
おばちゃんに何でも言ってちょうだい。
酒を飲んで暴れる者がいたが、
เคยมีคนมาก่อเรื่องก่อราวฉันเลยกดหัวพวกเขาไว้กับโต๊ะเหมือนกับที่ป้าสอนเลย
おばちゃんに教わった通り、奴らの頭を卓に押さえつけてやった。
<laughs> สะดุ้งเรื่องเลย
カウンおばちゃんと
ป้าชินยุนกับเฉินเฮ่อ
マジかよ。
จริงปะเนี่ยถามจริงพูดอะไรกัน ต่อหน้าพ่อผมอย่างนี้
参った。
แย่ละสิ
演技に気を取られておったばかりに
คิดแต่ว่าจะแสดงละครกับเฉินเฮ่อจนลืมไปว่าเฉินเฮ่อเป็นเด็กที่ไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่
神格が変わった子であったとええ
อ้ออ้อป้าหมายถึง
そうそう、
เฉินเฮ่อได้รู้จักเพื่อนๆบ้างไหมจ๊ะ
新しい友人はできたかしら。
เจ้าอยู่ไกลกับป้าตั้งเยอะ
おばちゃんは近くにいてあげられないから、
ป้ามีเพื่อนอยู่ด้วย
神格ちゃんに友人がいてくれれば少しは安心だわ。
ถ้ามีเพื่อนอยู่ด้วยป้าจะได้สบายใจไงจ๊ะ
最近の状況は
ฉันก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ให้ป้าฟังหมดแล้วนี่นา
おばちゃんも知っての通りだ。夜厨房
ว่าช่วงนี้ตอนดึกๆฉันมักจะไปคุยกับโกบาในห้องครัวโกบา
グオパーと語り合うように。
พูดไม่ได้
グオパーは話こそできないが、
แต่พอมีเขาอยู่ด้วย ฉันก็สบายใจขึ้นเยอะเลย
一緒にいると安心。
<laughs> เห็นสีหน้าพ่อของกามิงเราไม่ไหวจริง <laughs> ตลก โอ้ เจ้าเด็กคนนี้น่าสงสารจริงๆ ไม่มีแม้แต่เพื่อนที่พูดได้เลยสักคน พอมาคิดแบบนี้กามิงก็ถือว่าโชคดีแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> เห็นหน้ากามิงแล้วฉันหลุดขำ ก็ถือว่าโชคดีแล้วใช่ไหมนะ ฉันไม่ควรคาดหวังกับเขาสูงเกินไปหรือเปล่านะ อืม
その話はこの辺にして。
อ๋อไม่พูดเรื่องนี้แล้วล่ะ
神格ちゃん、これから時間あるかしら。
เดี๋ยวเฉินเฮ่อมีอะไรต้องทำอีกหรือเปล่าจ๊ะ อยากไปเที่ยวกับป้า
おばちゃんと遊びに行かない？
อยากไปเที่ยวกับป้าหรือเปล่า แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะอืม
けてやるんだ。
เป็นห่วงเป็นใยเด็กๆ ให้เธอได้ผ่อนคลายบ้าง
前と同じように
ไปแบกหิน <laughs> ตอนนึงไม่ไหว
朝晩まで岩を背負て山を登り下りし、
เปิดมาก็จี้ละ
道沿いの草花を摘んで
ไปแบกหินขึ้นลงภูเขาตั้งแต่เช้าจดเย็นและเก็บดอกไม้สมุนไพรทำเป็นอาหารเย็น
夕食とする。おばちゃんが望むなら喜んで。
เหมือนกับแต่ก่อนน่ะเหรอถ้าเป็นความต้องการของป้างั้นฉันก็ไปก็ได้ <laughs> ชินยุนตอนนี้แบบตาโตแบบ <laughs> ไม่ใช่สิ หนักกว่าเดิมอีก สำลัก พ่อพ่อเออดื่มชาก่อนเออไม่ใช่ผมหมายถึงอย่าเพิ่งดื่มชาเลยนี่โลกโลกกันหมดแล้ว โอ้ย
もうこれ以上聞いてられない。
โอ้ย โอ้ฉัน ฉันฟังต่อไปไม่ไหวแล้วจริงๆกาหมิง
ガミ、先ほどの話を
เมื่อกี้พ่อยังพูดไม่จบ
私はお前が理由
ฉันไม่เห็นด้วยที่แกอยู่ที่ท่าละลี่เพราะว่ามันเหนื่อยแล้วก็
決まっている。
ลำบากเกินไป
お前が家に帰ってきてくれたら、
ถ้าแกกลับมาบ้าน อย่า ว่าความเป็นพ่อเป็นลูกเลยฉันรู้นิสัยของพวกเราอ่ะเหมือนกันเกินไป
お前は私と性格がそっくりだから反りが合わないのは知ってる。
ก็ไม่ค่อยลงรอยกันเป็นปกติแต่ยังไง
私のことはさておき、
พวกเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะ
他の家族のことを考えてみろ。おばやおじたちは
พวกลุงลุงป้าป้าของแกต่างก็เต็มใจช่วยแกเสมอ
喜んでお前の力になってくれるはずだ。
ถ้าแกเปลี่ยนไปทำงานอย่างอื่น
少し楽な仕事について、
พวกเราก็อาจจะมีเวลาไปดื่มชายามเช้าด้วยกันนะ
ザオ茶をいただくのもいいんじゃないか。
師匠、
อาจารย์
ザオチャとは大事な。
นี่ชายามเช้าสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ เยี่ยมไงเยี่ยมเยี่ยมไว้ก่อนลูกเยี่ยมไว้ก่อน
もう一度考えてはくれないか。
แกลองคิดและพิจารณาดูดีๆอีกทีได้ไหม
すぐに答えなくてもいい。
ค่อยให้คำตอบกับฉันทีหลังก็ได้
心が決まったら聞かせてくれ。
พ่อ เปลี่ยนไปเยอะจริงๆเลยนะเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อน
昔の親父だったら
เขาคงไม่มีทางพูดอะไรแบบนี้แน่
ないのに。
แต่
俺は。
แต่ฉันน่ะ
親父、
พ่อครับ
ありがとう。
ขอบคุณนะครับ
結構時間も経ったし、
เราน่าจะทิ้งเวลานานพอแล้วป้า
そろそろいいんじゃないか。
หวังว่าสองคนพ่อลูกจะคืนดีกันแล้วนะ
二人が仲直りしてくれてたらいいな。
เอ้า เออ พวกเขาสองคนด
二人とも黙ってお茶ばっか飲んでるぞ。
ื่มชากันเงียบๆไม่คือรู้สึกไม่ค่อยดีเลยแฮะ
なんか嫌な予感が。
แผนการของเซนยุนไม่ได้ผลงั้นหรอ
まさか、カオンの計画が失敗したのか。戻ったぞ。
ทั้งสองคน
見送るついでにいろいろ喋ってたら、
พวกเราบอกลากับเพื่อนแล้วล่ะ
つい時間が経っちゃって。
เผลอแป๊บเดียวคุยกันตั้งนานแน่
ちょうど私たちもお茶を飲み終わったところだ。
อ๋อพอดีเลย พวกเราก็ดื่มเสร็จแล้วล่ะ
じゃ、
งั้น
出発すっか。
ไปกันเถอะ
荷物を持ってくる。
เดี๋ยวผมจะไปเอาของก่อนนะ
ガミ、
เจ้ากาหมิง
いつの間にこんなに背が伸びたんだ。
สูงขึ้นตั้งเยอะเลย อืม ใช่ฮะใช่ฮะกาหมิงเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว มาแล้วมาแล้ว เอ๊ะชาลอตนี่
陽徳さんですよね。
อ๋อคุณคือคุณยิบ
遠路はるばるお越しいただきありがとうございます。
อ่ายิบทะใช่ไหมคะ ระหว่างทางนี้ลำบากแย่เลย
スチームバード新聞の記者シャルロットと申します。
ฉันคือชาลอตเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์ Stream The Stream Bird
お茶を
ของฟอนเทียน
ついでに
ครั้งนี้
使えなければ取材もさせていただきたいのですが。
นอกจากจะมาซื้อใบชาของคุณแล้ว ฉันอยากจะขอสัมภาษณ์คุณสักเล็กน้อยด้วย ไม่ทราบว่าคุณพอจะสะดวกไหมคะ สัมภาษณ์เหรอ โอ้ นี่เป็นการโฆษณาให้ชาของฉันใช่หรือเปล่าเนี่ย
はい。
อ่าใช่แล้วค่ะ
いただいて
จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ ชาวฟอนเทียนเองก็ชอบดื่มชามากเหมือนกันนะคะ
お茶が大好きなんです。
เอ๊ะ เสียงทำไมเราเสียงภาคแปลกไป <laughs> งงเลย อืม ตลาดฟอนเทียนอย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นก็ ฉันคงต้องตั้งใจเตรียมตัว แล้วก็ต้องการเวลาสักหน่อย ทางที่ดีเราควรจะนั่งหารือเรื่องคำถามที่จะถามระหว่างการสัมภาษณ์หน่อยดีกว่านะ
もちろんです。
อ๋อ ได้เลยได้เลยค่ะ เชิญทางนี้เลย
彼女も
นี่ก็เป็นผู้ช่วยของพวกเธอเหมือนกันเหรอ
お前らの助っ人の一人か。
เธอคิดว่าไงล่ะ เป็นลูกค้ารายใหญ่
自分も顔が広い方だと思ってたんだが、
จะคิดว่าตัวเองมีเส้นสายใหญ่แล้วนะเนี่ย
上には上がいる。
ที่แท้นอกภูเขาก็ยังมีเซียนอยู่ด้วย ช่างเสียมารยาทซะจริงๆ
こっちだ。
ทางนี้ เจ้าหนู ทางนี้
お、
เอ๊ะ
おばちゃん。
ป้าเซียนยุนนี่
きっと次の計画の話だ。
สงสัยคงจะหารือเรื่องแผนขั้นต่อไปแล้วแน่ๆเลย
バレないうちに
ไปกันเถอะ รีบอาศัยจังหวะเนี้ย ตอนที่พ่อเธอไม่เห็นกันเถอะ
すべて順調か？
ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
心配すんなって。
ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกน่าเซียนยุน ทุกอย่างดำเนินตามแผนที่เราวางไว้อย่างดีเลย ว่าแล้วเชียว ทั้งหมดนี่คือการแสดงนี่เอง ป้าเซียนยุนนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆอ่ะ
カウンおばちゃんは。
ถึงขั้นพาเซียนท่านอื่นๆ เซียนอาวุโสท่านอื่นๆ มาพาเป็นแสดงเป็นโจรแบบอย่างตลกเลย ก็ก็ทำมาแล้ววิ่งฝุ่นตลบเลยแหม เพื่อช่วยฉัน
弟子たちの装備
แม้แต่ตัวเองและลูกศิษย์ก็ยังเข้ามามาเข้าร่วมด้วย
手を
นี่สินะ คือการช่วยเหลือที่แท้จริง ฉันยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะเลย
次の段階では。
ส่วนขั้นตอนต่อไป
あ、
อ๋อ
どうしたんだ、
มีอะไรเหรอกาหมิง
今回のお茶代だけど、
อย่าบอกนะว่า
もしかしてお前らが払ったのか？
เงินที่ซื้อใบชาเออ
さすがにそういうわけには。
พวกเธอต้องเป็นคนออกอ่ะ แบบนั้นไม่ได้นะ
そう慌てるな。
ไม่ต้องเป็นห่วงแค่สำรองจ่ายนะ
立て替えただけ。
そうそう。
ใช่ใช่ถ้าพูดกันตามฉบับของหนิงกวงแล้วก็นี่เรียกว่าการลงทุนต่างหากล่ะ
オイラたちの出し合ったオラでシャルロットがお茶を買って、
พวกเราอะรวบรวมเงินกัน อ่ารวบรวมเงินมาไว้ด้วยกันแล้วก็ให้ชาลอตไปซื้อ
それをお土産としてスチームバード新聞社に持ち帰ることにしたんだ。
แล้วก็เอากลับไปเป็นของขวัญพิเศษที่สำนักข่าวสตรีมเบิร์ดไง
シャルロットの記事が新聞に載れば
ถ้าเธอเขียนรายงานเสร็จเมื่อไหร่นะไม่แน่อาจจะช่วยขายตลาด
販路拡大の効果も期待できるだろ。
ขยายตลาดในอนาคตได้นะ
そしたら投資分なんかすぐに回収できるはずだぜ。
งั้นเรื่องเงินทุนก็ถือเป็นแค่เรื่องจิ๊บจอยแล้วล่ะ เออ เออ ก็ได้ ฉันไม่ค่อยจะรู้เรื่องธุรกิจเท่าไหร่ด้วยสิ แต่ฉันจะไม่ยอมให้พวกเธอต้องขาดทุนแน่นอน เดี๋ยวฉันจะเอาเงินคืนให้ทุกคนก่อนดีกว่า
その話はまた後でよい。
เอาละเอาละค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันนะ
お前はもっと
ข้าว่าตอนนี้จะมีเรื่องสำคัญที่ต้องคิดมากกว่านะ
大事なことを考えるべきではないか。
ああ。
อ๋ออ๋อครับ
護送中、俺はずっと考えてた。
ผมคิดเรื่องนี้มาตลอดทางเลยอะ
で、一つ案を思いついた。
ผมมีความคิดหนึ่งฮะ
ただ、
เพียงแต่ เรื่องนี้
みんなにまた迷惑をかけちまう。
คงต้องรบกวนคุณอีกแล้ว ทุกคนอีกแล้ว
話してみろ。
อ่ะ ไหนลองว่ามาสิ
そうそう。
ใช่ใช่พวกเราทุกคนเป็นเพื่อนของเธอนะ
おいらみんなお前の友達なんだぞ。
อีกอย่าง ที่พวกเรามารวมตัวกันก็เพราะว่าอยากจะช่วย
お前の力になりたくてこうやって集まってるんだ。
มาถึงขั้นนี้แล้วอ่ะไม่ต้องเกรงใจกันหรอกนะ
遠慮なんていらないからな。
อือ
わかった。
ก็ได้ โอเค ฟังนะ
俺の考えはこうだ。
แผนเป็นงี้ เสียงเราก็จะมีเปลี่ยนมีอะไรงี้บ้างนะ เราคุมเสียงตัวเองไม่ค่อยได้
よーくわかったぜ。任せとけ。
บางทีถ้าร่างกายไม่ค่อยสบายหรือนอนดึกอะไรเงี้ยเสียงก็จะเปลี่ยนโทนจริงๆแล้วเราก็พยายามปรับเสียงตามอยู่ อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวพวกเราจัดการเองเรื่องนี้
じゃあ手分けして行動
งั้นพวกเราแยกกันจัดการเถอะนะ
しよう。
อ๋อ เดินไปแบบคนธรรมดานึกว่ากลายเป็นนกบินจะและลืมไปอยู่ในตัวเมือง
計画の実行も大事だけど、
นอกจากจะต้องไปทำสิ่งที่เราตกลงกันไว้
凧揚げ大会も気になるよな。
เราก็ยังต้องคิดถึงเรื่องการแข่งขันด้วยสินะ
せっかくショーが企画してくれたんだし、
ในเมื่อเซียวช่วยทดสอบว่าวให้แล้ว งั้นพวกเราก็ไปซื้ออุปกรณ์ที่จำยากๆพวกนั้นแล้วก็ติดเอาไว้ใต้ว่าวของฉันกันเถอะ
あの装置を買ってパイモンたちに取り付けてみようぜ。
เฮ้ยว่าวไพมอนโดยเฉพาะลุย โอเค let's go โอ้สวย เอ๊ะ เขาคุยกันล่ะ
ミルクとの相性はどうでしょうか。
ชอบใส่ ชอบแบบใส่นมหรือใส่น้ำตาลไหมคะ เออ
その質問は控え
ขอไม่พูดถึงเรื่องนี้ได้ไหม
わかりました。
อ่าได้เลยค่ะ
ストレートでの飲み方がおすすめなのですね。
คุณยิปทัก อยากจะแนะนำชามากกว่าใช่ไหมคะ
でしたら、
งั้นระหว่างที่สัมภาษณ์คุณช่วยอธิบายรสชาติหน่อยได้ไหมคะ
取材ではお茶の味について詳しく教えていただけますか？
เสียงเป็นไรอ่ะ
もちろんだと。
อ๋อ ไม่มีปัญหาครับ
ありがとうございます。
เราพูดครับทำไม
続いては、
อ่า จดไว้แล้วค่ะ
包装についてお伺いしますね。
แล้วเราก็ค่อยมาคุยกันเรื่องการออกแบบกล่องชาดีไหม
私も最近、
ช่วงนี้ฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับการผสมผสานและความหมายดั้งเดิมของลวดลายลี่เหย่มาเยอะแยะเลย
リーユーの伝統的な模様の意味や掛け合わせについていろいろと勉強しました。
แล้วก็ฉันกำลังคิดว่าถ้านำไปใช้ร่วมกับกล่องชาแล้วก
それらの要素をお茶の包装にも取り入れたらどうかなと思っておりまして。
็ โอ้โห ไอดีไม่ เอ้ย ไอดี ไอเดีย ไอดีไม่เล ไอดีไม่เลอะไร ไอไอเดียไม่เลวเลย อ่า ฉัน ฉันคิดว่านะ แล้วก็โอ้ย คุยกันแบบเป็นปีเป็นครุยเลย เราไปที่ไหนเราต้องไปซื้อว่าวนี่นะเนาะ โอเค Let's go สวัสดีเท่าแก่เนี้ย เจอกันอีกแล้วนะ
いらっしゃいませ。
อ๋อยินดีต้อนรับ
配達から帰ってきたのです。
พวกคุณทั้งสองคนทำธุระกันเสร็จแล้วเหรอ
どうもありがとうございました。
เรื่องเมื่อคราวก่อนต้องขอบคุณพวกคุณมากเลยนะ
あの日、うちの子供が早速おばあちゃんと一緒にタコを作ったそうで、
วันนั้นน่ะลูกสาวของฉันเล่นว่าวกับคุณยายและเธอก็ยังเขียนจดหมายยืดยาวฉบับหนึ่งให้ฉันด้วย
すごく喜んでいました。私に長い手紙まで書いてくれたんですよ。
เพื่อบอกว่ามีความสุขมากแค่ไหน
ひひ、
ฮีเรื่องนี้คุณต้องขอบคุณกาหมิงนะ
お礼ならガミ。
ええ、
อ่าได้เลยไว้ฉันจะขอบคุณแน่ๆ
彼にお礼を言っておきます。ところで、
พวกคุณสองคนมาซื้อว่าวใช่ไหม เชิญเลือกตามสบายเลยนะ
自由にご覧ください。
タコならあるぞ。
พวกเรามีว่าวแล้วล่ะแค่อยากจะซื้ออุปกรณ์
あの、フォンテーナ製の装置を買いに来たんだ。
อุปกรณ์ที่มาจากฟอนเทียนอะ
を単品で
มีขายแยกไหมอะ
あ、
อ๋อ
それならどうぞお受け取りください。
เอาไปได้เลยส่วนคำอธิบายการติดตั้งอยู่ในกล่องนะ
説明書は箱の中にあります。
ขั้นตอนก็ง่ายมาก
簡単に取り付けられますよ。
え、でも、タダでもらうわ
ๆอุ๊ยแบบนี้จะรับไว้ได้ไง แต่ไปหยิบมาแล้ว
どうかお気になさらないでください。
ฉันต่างหากจะรับเงินได้ยังไง
タコ揚げ大会優勝を祈っています。
<laughs> ขอให้พวกเธอคว้าแชมป์ในการแข่งว่าวได้นะ
そっか。じゃあ、
อือ
ありがたくもらってくぜ。
งั้นขอบคุณนะเท่าแก่เนี้ย ไม่เกรงใจแล้วนะ ขอบคุณครับ ปฏิปต่อกัน
ひひ、取り付け完了だ。
ติดตั้งเสร็จแล้ว
次は、
งั้นพวกเราไปจัดการเรื่องสำคัญกันต่อเถอะ
例の計画の実行に取り掛かろうぜ。
ติ๊กตอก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  และก็ถึงเวลามืดค่ำ เท่านี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้ว พวกเราไปหาตำแหน่งดีๆกันเถอะ โอ้ cutscene จะเริ่มหรือยังอะ ว้า สวยมาก
ナナ、もうすぐだよ。
ชิชิเราใกล้จะถึงแล้ว เออ <laughs> วิ่งกระชากแบบดุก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 
おー
โอ้ย โอ้ย ชุดสวยมาก
おー。
โอ้ย ไพมอนตาลูกวาว เอ้ย น่ารัก น่ารัก
少ししゃがんでください。
เชคก็มาลงลงมาหน่อยนะ
ひひ、今年の海灯祭も相変わらず賑やかだな。
เทศกาล Lantern Rite ปีนี้ก็คึกคักเหมือนทุกปีเลยนะ โอ้โห ไพมอนคึกคักใหญ่เลย เอ๊ะ ไฟดับ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
何があったの？
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดปัญหาตรงไหนหรือเปล่า ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ แล้วคุณทำยังไงดีอ่ะ มีคนติด มีคนติดต่อกับถามมีเรื่องนี้หรือยัง อ๋อ ว้า เริ่มแล้วเหรอ เร็วๆดูดูดูเราจะเงียบก่อนนะ ว้า โอ้โคตรเท่เลยอะ ว้าว อยากเพิ่มเสียงเลยอะ แต่ไม่กล้า โอ้โห พลังเวอร์ เฮ้ยคุณพ่อมาดูด้วย อุ้ยคุณแม่ชื่นชมมากเลยดูสภาพ คุณแม่ยิ้มปลื้มปิ่มมากเลย ปิ่มปิ้ม ว้าว เท่จัดเลย โอ้ โคมลอยเพิ่มโคมลอยเพิ่ม เฮ้ยสวยงามมากอ่ะถ่ายรูปหน่อย อันนี้ใครถ่ายชาลอตเหรอ
さっきそんなに撮ったっけ。早くフィルムを変えないと。
เฮ้ยรีบเปลี่ยนฟิล์มให้ไวเลย เฮ้ยใครจะชนะปกติเป็นเราปะใช่ไหมปกติเป็นเรา
いけ、頑張れ頑張れ。
<laughs> ทำไมมันน่ารักเงี้ย อุ้ยมันดีมากเลยเทศกาล Lantern Rite ปีเนี้ย อะ เอ้าลมหายไปไหนหมด
そんな風が。
ว้า คุณแม่มาช่วยสถานการณ์แล้ว ว้า
僕もあのでかいタコが欲しい。
ว้าวยักษ์ล่ะ
飛んでるとこ見た。
โอ้ยคุณแม่ชนะชัวร์เลยอ่ะ เอ้ยน่ารัก
海灯祭を祝して。海灯祭を祝して。
อุ๊ย อุ๊ยกาหมิงพ่อมารอด้วย อุ๊ยถือว่าอันนี้ไว้ด้วย ซึ้งโคตร อุ๊ย ประทับใจ